여의도
ว้าวสร้างก่อน
여의도นะทุกคน สวยมาก
ซากุระหมดเลยครับภาษาเกาหลีว่า 벚꽃 สวัสดีครับไก่เกาหลีกาวิน
สวัสดีค่ะ คุกกี้นะคะ
วันนี้เรามาเดินเล่นที่ย่าน여의 도นะครับ
여의 도 ข้างบนที่เราเห็นกันก็คือเนี่ยแหละคือสวยมาก
โอ้벚꽃
ผัดโกด
ภาษาเกาหลีว่า벚꽃
ดอกซากุระ
ดอกซากุระอุ้ยสวยมากเลยครับ
แล้ววันนี้เป็นวันที่แบบอากาศดีมาก คนก็เยอะ ก็เราก็จะถ่ายกันด้วยวิธีนี้ก็คือเห็นหน้าเราครึ่งนึง <laughs> ไม่ต้องเห็นตัว
จริงๆแล้วเรายังมาตั้งแต่เช้าอ่ะแปดโมงเก้าโมงอ่ะ
อืม
แต่ตื่นไม่ทันเราก็เลยมาเวลาประมาณโอ้ยคุณรีบรีบเดินเดินไอ้วิ่งวิ่งวิ่ง
อ้าวจะทันไหมเนี่ย
ทุกคน ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับหน้าย่านที่มีเทศกาลชมดอกซากุระนะครับข้างขวาตรงนี้เป็นทางเข้าเราจะเข้าไปดูกันนะอยากไปดูมากๆเพราะว่าทุกๆปีอ่ะย่านที่นี่เขาจัดเทศกาลชมซากุระใช่ป่ะแต่เพราะโควิดอ่ะไม่ได้เปิดตั้งนานแต่ปีนี้เปิดให้เราเข้าไปดูดูได้วันนี้กวินกับคุกกี้ก็เลยรีบมานะครับจะไปดูกันนะว่าซากุระสวยแค่ไหนเยอะแค่ไหนแล้วคนเยอะแค่ไหนอาจจะคนเยอะกว่าซากุระแน่นอนครับไป ไปดูซากุระกันไป คุณสวยมากจริงๆว่ะประทับใจเลยอ่ะว่า เรากำลังเดินเรื่อยๆอยู่
เด็กก็มา ผู้ใหญ่ก็มา คนแก่ก็มา
ใช่ ใครๆก็มา
ใครๆก็อยากมา
ไม่มีการจบเลยครับสุดยอดวันนี้เดินแค่ไหนก็ไหว
ถ้ามันเป็นแบบวันอื่นอ่ะ ก่อนหน้านี้มาที่ใดที่หนึ่งแบบเยอะๆ เพราะว่ามันบานอยู่ที่เดียว
อืม
ตอนเนี้ยทั้งที่โซลซุปที่여의도 ที่อึงอาม ที่อะไรต่างๆอ่ะ ที่มันมีดอกซากุระ มันบานพร้อมกันหมดแหละ คนก็เลยกระจายกันไปไง
ใช่
มันก็เลยไม่ได้มาแบบที่여의도ที่เดียวอ่ะ
เราก็จะไปที่อื่นด้วยนะครับ
อุ้ยตรงนั้นน่ารักอะคุณ
อุ้ย
มันก็ดีแล้วแหละที่เรามาเวลานี้ไม่ได้มาตอนเช้ามา เพราะว่าความรู้สึกนะก็อยากเจอคนเหมือนกัน
คนเยอะ บางคนอ่ะเขาเอาเสื้อกันปิกนิกมานั่งพักผ่อนอยู่อ่ะครับ
ใช่ใช่
ว้าวสีเข้มข้นมากเลยอ่ะ
คือตรงนี้น่ารักมากเนาะ เพราะว่ามันมีดอกไม้ทั้งสีเหลือง แคนารีใช่ไหม แล้วก็ดอกผักกดด้วย จ้า ใบไม้ร่วงป่ะ ร่วงเอง เออ เก่งไหม
ตอนนี้เราเข้าไปดูแล้วมาแล้วครับทุกคน
ไปดูแล้วมาแล้ว
เออเราออกมาแล้วอุ้ยสวยมากเลยนะครับ
เดินไปน่าจะกิโลดึงอยู่นะ
อุ้ยเกินนะ
เกินใช่ไหมเออ
เออยาวมากเลยไม่มีการจบเลยอ่ะเรากังวลว่าถ้าเราไปอีกเรื่อยๆอ่ะเรากลับมาไม่ได้เราก็เลยออกมาพอดีเออโอนกลับมาพอดีนะครับช่วงเทศกาลมันยาวนะแต่ช่วงที่สวยที่สุดมันก็เป็นช่วงนี้แหละ
จริง วนกลับมา ใช่ใช่ใช่
อีกกี่วันมันจะร่วงหมดแล้ว
จริง
อืมทุกคนครับเราจะไปย่านชมซากุระได้อีกที่หนึ่งนะครับไปกันเลยปะ
ค่ะ
คนเกาหลีต้องเรียกว่า벚꽃ไปดูซากุระกัน
แค่เดินได้
เราก็หิวเราก็เลยมากินอาหารกลางวันนะครับเมนูกลางวันนี้ก็จะเป็นหมูย่างแล้วแบบบุฟเฟ่ด้วยนะครับอิ่มก่อนแล้วค่อยไปเดินเล่นต่อที่ซากุระนะครับไปกินกัน ตอนนี้เราถึงที่ย่านชินชนนะครับ
สั่งอะไรไปอ่ะคุณ
อ๋อก็เป็นบุฟเฟ่หมูย่าง
มาแล้วเหรอ
เอออันเนี้ยเริ่มเริ่มเป็นอย่างนี้เลย
นี่ไงไคบี้
ให้เรากินหมูย่างเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับถ้าอยากกินนี่ก็ขอเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับราคาอยู่ที่คนละ หนึ่งหมื่นสามพัน วอนนะครับคุ้มนะถ้าใครที่กินเยอะๆนะครับคุ้มมากเลยเดี๋ยวจะพี่จะปิ้งย่างให้อะไรๆนะจ๊ะ
ว้าว
กินได้เยอะแน่นอน เดี๋ยวกวินพาทุกคนไปดูกันว่าเราสามารถตักได้อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน อ๋อเป็นอย่างนี้เลย
อ่า
เราอยากได้อะไรเพิ่มอ่ะเราไม่ต้องไปตักเองก็ได้
เรียกพนักงาน
เรียกพนักงานเขาจะช่วยทำให้ทุกอย่างนะครับเออเมื่อกี้ไปแล้วอ่ะพนักงานเขาบอกว่าเอ้ยไม่ต้องมานั่งก่อนนั่งก่อน หนึ่งหมื่นสามพันวอนเท่ากับเงินไทยก็ประมาณสี่ร้อยบาทปะ
ก็คือว่าราคาพอๆกับเมืองไทยนะไม่แพง
ไม่แพงนะใช่
เพราะว่าที่ไทยอ่ะกินหมูย่างเกาหลีก็แพงไง
อืม
อันนี้ก็คือว่าเราจะเติมหมูเท่าไหร่ก็ได้ถูกปะ
อืมหมูย่างเกาหลีนะครับคล้ายๆกับหมูปิ้งที่ไทยมากๆเลย ข้าวสวยกับซุปเต้าเจี้ยวก็มาแล้วนะครับอันนี้ตั้งใจเพิ่มหนึ่งพันวอนครับสามสิบบาทถ้าเราสั่งข้าวสวยอ่ะเขาจะให้น้ำ
อุ้ยอุ้ยควันเต็มเลย
กวีมีความสามารถพิเศษในการปิ้งย่างหมูนะจ๊ะ
คืออันเนี้ยถ้ามีข้าวเหนียวอะเนาะเพราะมันคือใช่อ่ะมันคือหมูย่าง
โอ้โห เออทุกคนครับร้านนี้ต้องพกข้าวเหนียวมาด้วยถ้ากินคู่กับข้าวเหนียวอ่ะโอ้โหสุดยอดคุกกี้โชคดีเนาะได้เจอแฟนที่ปิ้งย่างหมูเก่งไง
คนอร่อยจริงๆอันนี้คือหมูที่เราแบบว่าทำมาจนเสร็จ
กินเลยกินเลย
เออขอทีละแผ่นเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวกินไม่ทัน
พอใช้เท้าดองแบบ กลมๆอ่ะ
หมูเฉยๆ อืม กวินยุ่งจริงๆอ่ะ
อร่อยปะ
อร่อยอร่อย มันต้องกินตอนร้อนๆอ่ะนิ่มๆอ่ะมันจะอร่อย
ใช่ปะ กินเลยกินเลย ถ้าผมเรื่องทำงานเป็นไกด์ใหม่ใช่ปะร้านนี้ผมจะพาลูกทัวร์มาแน่นอนอร่อยมาก ตอนนี้เหลือสองชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับเรากินเยอะมากแล้วอ่ะเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วก็จะไปเดินเล่นแถวนี้เลยนะครับเมื่อกี้เห็นแล้วอ่ะจะมีทางเดินที่มีซากุระเยอะอ่ะจะพาทุกคนไปดูด้วยครับ ทุกคนครับตอนนี้เราถึงที่ทางเดินตรงนี้ทางเดินยาวๆมากเลยอ่ะของชินชนนะครับซากุระเต็มเลยเหมือนกันนะครับถ้าลมพัดนะครับดอกไม้ซากุระเขาร่วงหมดเลยอ่ะสวยมากเลย
น่ารักมาก
น่ารักอ่ะเดี๋ยวเข้าไปถ่ายรูปกันนะ
ไป
เฮ้ยสวยมากเลยนะครับข้างขวาข้างซ้ายจะมีที่ช้อปปิ้งก็เยอะนะครับแล้วก็มีร้านกาแฟร้านอะไรต่างๆก็เยอะดีมากเลยอ่ะโดยเฉพาะวันนี้อากาศดีมากข้างขวาข้างซ้ายเต็มหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราเดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ดูข้างล่างเลย
ว้ายน่ารักมาก
โอ้โหเต็มเลยอ่ะ
อุ้ย
คนทำความสะอาดเหนื่อยแน่ๆ
คุณดูพื้นเต็มไปด้วยตรงนี้หมดเลยน่ารักมาก คือมันก็กำลังหล่นอยู่ร่วง
โอ้โหอยากให้คนไทยมาเที่ยวได้เร็วๆจริงๆนะ
สวยมาก
เรารีบจอดรถมาเดินเล่นเลยครับทุกคน
คือทนไม่ไหวจริงๆ
ตอนแรกเราแค่ขับรถผ่านไปเฉยๆแต่สวยมากเราก็เลยอดไม่ไหว เราก็รีบมาถ่ายรูปกันเลยตอนนี้เราอยู่ที่ย่านฮับจ้องนะครับฮับจ้องก็เป็นย่านที่เราเคยทำคลิปแล้วนะ
มาก ปีที่แล้วไง
ปีที่แล้วเฮ้ยผมคิดว่าตรงเนี้ยสวยที่สุดนะ
สวยมากชอบอ่ะ มันถนนที่สวยอ่ะ
มันสวยอ่ะ <laughs> ฤดูนี้นะครับทำให้เรารู้สึกวิววิวครับเดี๋ยวเราก็ไปถ่ายรูปกันนะ
คุณมันสวยมากจริงๆ
รถติดมากนะครับคือใช้เวลานานมากกว่าจะถึงเข้าไปที่จอดรถเลยเบื่อมากเวลาผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีเอ้า
จริง
คุณทำอะไรอ่ะ
รอ รอนานไง
เนี่ยทำได้ทุกอย่างในรถเลยโอ้โหสงสัยเหมือนกันว่าหอมมาจากไหนมาจากนี่แหละมีเครื่องดื่มไหม
ไม่ได้ซื้อก็บอกให้ซื้อมาแล้วทำไมไม่แวะซื้อให้
หิวน้ำจะตายเตรียมตัวเก่งมากเลยนะครับเขารู้ล่วงหน้าว่าจะรถติดแล้วก็ใช้เวลานานเขาก็เลยเอาของกินมาที่รถกินเลยสวัสดยอดอ้าวหิวน้ำ กินขนมปังแล้วหิวน้ำจะตายไม่เอา
หิวน้ำก็เดิม
ทุกคนครับตอนนี้ <coughs> ตอนนี้เรากำลังรอที่เข้าไปที่จอดรถ
นานมากคุณนานมาก
สวนสาธารณะสวนแม่น้ำสวนแถวบ้านเรา
ตอนตอนอยู่ แถวบ้านจริงๆห่างจากบ้านไม่ถึงห้านาที
อืมเราย้ายบ้านมาตั้งนานแล้วอะสวนที่นี่เรายังไม่เคยมาเลยอะสุดท้ายมาแล้ววันนี้เดี๋ยวรออีกนานนะครับเราก็จะไปดูบรรยากาศสภาพซากุระข้างในก่อน
สภาพซากุระ
ไปดูบรรยากาศซากุระนะกันเสียดายเราไม่ได้แวะที่ร้านกาแฟเลยอะ
ก็ใช่ไง
หิวน้ำมากเลยเมื่อกี้เราพยายามเข้าไปที่จอดรถ
ใช่
รอเกือบสี่สิบนาทีนะ
สี่สิบนาทีได้อ่ะ
แต่สุดท้ายอ่ะโคตรรถติด <laughs> แล้ว
มึงคือมันติดมาก
เราไม่ไหว
พอทุกพอทุกคนจะไปดูดอกซากุระไง
ใช่ครับเราไม่ไหวเราก็เลยกลับบ้านครับ
เราเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวออกแล้วก็กลับบ้าน
เออแล้วกลับบ้านแล้วก็กำลังเดินไปที่สวนอยู่นะครับคือครับ
เพราะว่าบ้านเราอ่ะมันใกล้สวนมากๆ
ใช่ใช่
ใช่ไหมเราก็เลยจอดรถไว้ที่บ้านแล้วก็เดินจากบ้านไปดีกว่าแค่ประมาณสิบนาทีก็ถึง
อืม ใช่ ก่อนจะไปที่สวนนะครับเรามาแวะซื้อกาแฟก่อนนะครับเราหิวน้ำหิวน้ำมากๆด้วย
อืม
เดี๋ยวเราถือแก้วไปที่สวนไปเจอกันที่สวนแล้วกันคาเฟ่ที่เราจะซื้อเนี่ยหน้าหลังเนาะ ชนแก้ว เดี๋ยวก็เราก็เดินไปที่สวนแล้วกันเรากำลังเดินไปที่สวนน่านั่งเนาะ
ปิกนิกอ่ะ
น่านั่งมากเลย คนนั่งเสื้อกันปิกนิกก็เยอะนะ
ใช่ นั่งเสื่อ
แล้วก็
เนี่ยตะกี้เราอยู่ตรงเนี้ยเพื่อจะเข้ามาจอดรถแค่ตรงเนี้ยคุณ เนี่ยเห็นป่ะตรงนี้ชิลมากเลยเนาะ
ว้าว รัฐสภาเกาหลีนะครับ
อืม
ตอนนี้เรามานั่งสวนแล้วนะครับคนเยอะเดี๋ยวนั่งพักผ่อนตรงนี้สักนิดหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูข้างในกันนะครับเดี๋ยววันหลังอ่ะเสื่อกันปิกนิกมานั่งดีกว่า
It's just a little heartbreak, and heartbreak fades with time.
ฟังกลับไปที่อื่น
You probably think I'm hurting, right? But cowgirls don't cry. Um, ooh, I saw the red flags before giving you a chance. I said no, I turned you down before we even got to dance.
ตรงนี้สวยจริงๆ
อืม
มุมนี้สวยอะคุณแต่ถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่นก็คือว่าน้อยกว่าที่อื่นเยอะ
ใช่ใช่ใช่
เยอะเยอะมากแต่แค่มันเป็นที่ที่แบบว่านั่งเล่นได้ ชิลๆได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณพูดก็ได้นะได้ยินนะ
ช่วยด้วย อุ้ยฮัลโหลอยู่ตรงนี้ค่ะ
But darling, I'll be fine. It's just a little heartbreak, and heartbreak fades with time. You probably think I'm broken. I swear that I'm alright. It's Just a little heartbreak, and heartbreak fades with time. You probably think I'm hurting.
พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว
อ๋อ <laughs> วันนี้เราดูซากุระทั้งวันเลยครับทุกคน
ตั้งแต่เช้า
เออเราตั้งใจไปหาแต่ซากุระอย่างเดียว
กวินหาซากุระอยู่ไหนซากุระอยู่ไหนซากุระทั้งวันจนมาถึงสุดท้ายแล้วก็มาที่ซันยูโดก็ใกล้ๆบ้านเรา
เอออยู่ไหนอยู่ไหน อืมนี่เป็นย่านสุดท้ายที่เรามานะครับ
อืมปีนี้ก็น่าจะแบบได้เท่านี้แล้วเนาะ
ซากุระดูเยอะแล้วปีนี้พอแล้วครับ
เพราะว่าซากุระมันจะเป็นช่วงที่แบบมาเร็วไปเร็ว
อืม หายไปแล้วมาก
ก็คือว่าถ้าเรามีจังหวะที่ดีเราก็ต้องแบบรีบมาถ่ายเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ใช่ ความสวยผ่านไปเร็วมากเลย
ใช่
ถ้าเป็นช่วงปกตินะครับคนไทยก็ชอบมาเที่ยวเกาหลีประมาณช่วงนี้เพื่อที่จะดูซากุระใช่ไหมครับ
ใช่ทั้งอากาศดีดอกไม้ก็สวยเนาะ
อืม แต่เดี๋ยวนี้เพราะโควิดมาไม่ได้เราก็เลยตั้งใจทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะครับ
มาได้แล้วมาได้แล้ว
มาได้แล้วครับมาได้แล้วแต่ <laughs> ตอนนี้มันอยู่เกาหลีไม่ได้ไงครับไม่รู้ว่าทุกคนดูแล้วจะชอบหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ ขอให้ชอบกันเยอะๆนะคะ
นะครับแล้วชอบคลิปเราแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์และกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับงั้นเราเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
กดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย
Heartbreak fades with time. You probably think I'm hurting. Ooh.